ครับ แล้วก็ เป็นหลายสิ่งหลายอย่างที่มันยังผูกพันนะครับ หลายคน อาจจะไปปรึกษาของความที่อาจจะไม่รอดอะไรประมาณนี้นะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เกรดหนูอะไรทำนองนี้นะครับ อันนี้เรา คงไม่ว่ากันนะครับ คงไม่ว่ากัน ครูก็พยายามที่จะไปไปหาต้นตอว่ามันยังติดตัวไหนตรงไหนที่มันยังจะถึง สองจุดศูนย์ศูนย์ บ้างอะไรทำนองนี้ ถึงวันนี้เธอก็คงถึงบางอ้อแล้วนะครับ ว่าวิชาฟิสิกส์ มันเป็นวิชาที่แข็ง ถ้าไม่อ่านตกแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นในหลายๆสิ่งคงไม่มีใครไป integrate แข่งกัน ไม่มีใครไป diff แข่งกัน คงลืมไปหมดแล้ว แม้กระทั่งดูจริตของทางผอ.อะไรต่างๆ ก็ยังไม่เห็นพูดที่มันเกี่ยวพันกับ วงโคจรของโลกเลยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันได้ มาหลอม ทำให้เกิด มิติสำคัญในวันนี้อยากจะบอกลูกว่า เที่ยวส่องเฟซนะครับ ของแต่ละคน คนนั้นก็ก้าวหน้าขึ้นเป็นคนนู้นก็ แต่แต่ก็ไม่ไม่กล้าไปแสดงตนนะครับ ไม่กล้าไปแสดงตน ไม่ใช่ไป อวดอ้างลูกศิษย์คอยได้นี่อะไรประมาณนี้ครูเชี่ยวชาญเก่งบ่ล่ะลูกศิษย์คอยอะไรประมาณนี้นะครับ สิ่งเหล่านี้ก็เคยบอกแล้วว่า เธอไม่ต้องหลบหรอก เวลาเห็นครูเดินไป กรุณาให้วิ่งเข้ามาทักทายมาหา เพราะว่าครูจะจะไม่ตามนะครับ ใช่ใช่วิไลวันไหมนี่ ใช่วิไลลักษณ์ไหมนี่ อะไรประมาณนี้ไม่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 เมื่อเขา เขาคิดว่าเราเราเราไม่ใช่อาจารย์เขาก็ก็แล้วไปนะครับ ก็แล้วไปจะไม่ตามนะครับ จะไม่ตาม แต่รู้เพียงดูตามันหลบปุ๊บรู้นะครับ ว่านี่เคยสอนนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็คงจะ บอกเธอว่ามันมันก็เป็นกรรมสนองกรรมนะครับ เธอก็กำลังเติบโตไปเป็นอาจารย์พ่ออาจารย์แม่ ไปเป็นผอ. ไปเป็น แล้วก็มีผอ.เป็นผู้บังคับบัญชาที่เป็นเพื่อนด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อไม่มี เมื่อไม่มีไอ้ผู้ใต้บังคับบัญชาอื่นๆอยู่ก็อาจจะมึงมาพาโวยบางหานี่นู่นนั่นอะไรประมาณนี้ถ้ามีคนอื่นเป็นบุคคลที่สามขึ้นมาก็จะหดนะครับ ก็จะหดตัวเข้ามาก็จะ อยากบอกว่าเมื่อสิบปีก่อนก็เห็นการ ออกหางานเนาะ คนนั้นไปสอบตรงนู้นตรงนี้ คนนี้ได้คนนั้นตกอะไรประมาณนี้นะครับ คนนั้นก็น้ำตาซึมอะไรทำนองเนี้ย ก็ได้แต่ให้กำลังใจว่าเอาสู้ไปเถอะลูกนะครับ สู้ไปเพราะว่านั่นยังไม่ใช่โอกาสของเรา เมื่อวันนี้มันก็คงเต็มแล้วว่า สี่สิบ กว่าแล้ว สี่สิบ กว่าปี อยากบอกว่า สี่สิบ กว่าปีเป็นระฆังเม้งแรกที่จะทำให้รู้ว่าโรคภัยมันจะมาเยือน มันไม่มีอาการมาเลยนะ พรุ่งนี้จะขึ้น สี่สิบ ปี เกิดวันที่ ห้า เมษา ห้า เมษาปุ๊บ จะต้องใส่แว่นในวันที่ ห้า ทันทีนะครับ มันเป็นเรื่องของความอัศจรรย์ว่าทำไมมันตามันเป็นแบบนี้ ก็มันครบ สี่สิบ จะต้องได้ใส่แว่นนะครับ หลังจากนั้นมันก็จะมีสิ่งอื่นตามมา ความกังวล ความกังวลมันจะเป็นตัวสะสมนะครับ ตัวสะสมทำให้เกิดเป็นโรคหัวใจนะครับ ความกังวล แล้วก็ความเหมือน คนนั้นพูดอย่างนี้ คนนี้พูดอย่างนั้นก็จะเก็บจะงำนะครับ จะเก็บจะงำไม่ต่อต้าน ก้มหน้า ร้องไห้กลับบ้านสะอึกสะอื้นไปอาละวาดที่บ้านอะไรทำนองเนี้ย นั่นคือสาเหตุของโรคมะเร็งนะครับ ระเบิดมันออกไปเลยนะครับ ว่ามันเป็นแบบนี้อะไรอย่างนี้ และทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับเราเนี่ย อย่าได้เที่ยวชี้ พ่อเจ้า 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 เพราะอีกสี่นิ้ว ชี้ที่ตัวเรา ครูนี่แหละ เป็นคนที่ต้านของการที่จะมาเป็นครูตลอดชีวิตนะครับ พ่อไล่ให้ไปสอบบรรจุ